ไฮโซสาวตระกูลดังปลื้มปิติเข้ารับประทานรางวัลอันทรงเกียรติ ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับคุณดาวณรงค์เดชเมื่อล่าสุดได้เข้ารับประทานรางวัลอันทรงเกียรติ โดยคุณดาวได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมเขียนแคปชั่นว่า รับประทานรางวัลสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ด้านส่งเสริมการเผยแพร่พุทธศาสนาในการนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิจคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัย รองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องเท่านางเทิง กรมศรีสว่างควัฒนวรสคานรีม เป็นผู้แทนพระองค์ณหอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการนับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ 140767 ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย